เอ็น พี ซี ตาบอด
คุณตำรวจ
ร้อย
กูก็เลยเอาออกแม่งเลยใส่แค่เออ
How to find the sheep
ทุ่ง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 สะหัว
ไม่มีอยู่จริงน้ำเข้าจริง
โอ้ยแชทมาใช้ได้ เจ๋ง ทำได้ละลืมวิชาเก่ามาหมดละ
โอ้โหพูดชื่อสะดังเลยแป๊บนึง
<laughs>
เชิญอัญเชิญเข้าห้องได้เลยครับ
ดูด
เอ้ยเราไปรับลียังไงดีอะลีอยู่นู่นเลยนะ
ดูด ไปยังดูดสองเอ้ยยังจำจำทิศทางได้อยู่เว้ย
ลงให้แล้วดูด้วยนะพ่อเช็คดูด้วย
ร้อย
ดูด
จำได้กูจำได้
มา
ดูดดูดสองพิมพ์ไป
เอายางตัวอย่างรถ
ชื่อไรดูดสอง
ดูดไปละ
มันดูดปัตตภี
เดี๋ยวผมไปรับเอง
ฝากด้วยครับคุณเลว
เฮ้ยทำไม resolution on
เออทำไมต้อง ป่าก็ได้นี่วะ
เอ้ยมันจะมืดแล้วเหรอทำไมมันมืดไวจัง
มันคือกลางเว้นไว้แท้
คุณเล
มีคนออนเซิร์ฟไว้แล้วมันก็น่าข้ามวันข้ามคืนแล้วมั้ง
คุณเล
แล้วเราฆ่าหมาได้เนื้อหมาเปล่าวะ
เดี๋ยว
บ้านอยู่อยู่ไหนอ่ะเกิดอยู่ตรงไหนเนี่ยโอเค
นั่นน่ะสิ เอาเป็นว่า
อยู่จุดเกิดนั่นแหละเดี๋ยวไปหา
ร้อย
เล่น Minecraft ก็เล่นไม่เป็น
เนี่ยอย่า
What can I do?
เล่นไม่เป็น <laughs> ฝืนธรรมชาติให้ได้
เอ่อ
บ้านไปทางทางไหนวะเนี่ยอ๋อมันมีคนปักทอดไว้ตามทางอ่ะมันจะมีคนปักทอดไว้กลางทางอยู่
มันคือกลางเว้นไว้แท้
โอเคจอยเซิร์ฟเวอร์ไอ้ริมโอเคเข้าเซิร์ฟมาแล้ว
นาย
เฮ้ยคุณเล่เอ้ยนั่นแหละเห็นผมไหม
ไหน
นี่ไง
อ๋อโอ้
เอ้ยเฮ้ยกลับไปแล้ววิว <laughs> That was close That was so close bro.
อืมเอาเลยอืมอืมเจ็บมัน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 อืมไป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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้มันต้องขึ้นข้างบนอ่ะโอ้ย
มีแต่มือเป่า โอเค โอเคโอเคเนี่ยคุณเลวเห็น skin ผมไหม
เห็นครับเห็นเห็นอ่านี่นี่นี่ผม
เดี๋ยวคนบาดเจ็บ
ผมมีนี่ให้อืมไปต่อทุน
โอ้โอ้ danke schön mein Kameraden
อืมเอ่ม
เฮ้ยเอาวะ
อืม
มาชอบไลน์ไหม
ไออยู่ตรงจุดเกิดนะบอกว่าวะ
ไหน the problem อะ <laughs> ไม่จำไม่ได้แล้วเหรียญมันลืมหมดแล้วไปทางนี้ทางนี้ทางนี้
<chuckles>
จำไม่ได้แล้ว
เนี่ยเออ นี่บ้านสุดสวย
ใช่ได้ครับใช่ได้
บ้านสุดสวย
อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ใช่บ้านอันนี้บังเกอร์บังเกอร์มั่วๆแต่ว่ามันต้องผ่านทางนี้
นี่ <chuckles> ไปเลย
อ๋อ
แหละมันต้องผ่านทางนี้แหละนี่คุณดูบังเกอร์นี่นะ
อ่าครับ
มันมีสอง
เหี้ยสุด
<chuckles>
ทางอืมทะลุมานี่ด้วย
อุ้ย
นี่
เออขุดมาแล้วตอนขุดออกมาไม่เจอ creeper อยู่
<chuckles>
อ่าแล้วตรงนี้ก็จะมีรังผึ้งน้อย
เจปี
และนั่นก็คือ
อ่า
อืมแต่มัน
บ้าน
มันเออมันต้องอันนี้ดี
คนดูเยอะมากเลยอะนับไม่ถ้วน
นี่
มันนับไม่ได้หรอกคนดูผมอะ
เบอร์
จำนวนที่
เชื่อเชื่อ
<laughs>
อืม
โอ้ยใครมันติดประตูหมามาดีมาดอน
<chuckles> เอต่อเติมต่อเติมบ้านโอเคจัดไปนี่รีรีรีดูนี่โอ้โหดูดูมันดูเนี่ยดูบ้านอ่ะดูบ้านแอลเนี่ยโอ้โหโคตรสวยไอ้เหี้ยมันดูมีอารยธรรมกว่ากูอีกอะ
ไร <chuckles> แนวญี่ปุ่น
ของกูนี่แบบว่าโคตร simple อะโคตรซิม
มาไปเลยนะขอขอเปิดไลฟ์ก่อน
simple มากดูดูของกูไอ้เหี้ยโคตร simple อะ
ไลฟ์ผม
ของกูเรียกว่าบ้านโจรไอ้เหี้ยบ้านหลายประตูออกได้หลายทาง
นี่
มาเข้า
เดี๋ยว
เลยเข้าเข้าได้หลายทาง
เซิร์ฟไม่ได้ฮัลโหล
เออกูก็ใช้ได้นะเว้ยของกูมัน simple มาก
เช็คเช็คเช็ค
อ๋อ
อืม
เช็คของฮะนี่อะไรนี่
อันนี้หน้าต่างไงถ้ามองจากข้างนอกมันก็เป็นหน้าต่างตอนแรกผมน่าจะใช้ trapdoor แต่ว่าผมเอา door ไปเลย
อืมครับผมอ๋อโอเค
อืมก็ กระโด
อืมมีแล้วมีแล้ว
Bro what the hell?
ทำไมทำไมเข้าเซิร์ฟไม่ได้อะ
หืม
คนเต็มเปล่า
หนึ่งสองสามสี่ก็
ไม่คนคนไม่เต็ม
ตั้งไว้
เรามีห้าคนเรามีห้าคน
เซิร์ฟอัธนอสเต็มยี่สิบ อัธนอสเต็มยี่สิบทำไมผมเข้าไม่ได้วะ
เออ
อ้อย
Something wrong.
ใช
อ้อย้โตเต็มที่ตั้งแต่เ
เอ้ยผมก็เข้าได้นะคุณลองดี
ไหนในเซิร์ฟแล้วก็มีแค่สี่
ผมเข้าไม่ได้อะเอ้ยเข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว
อ่าเออฮะ
มาใช่
ตั้งค่าเซิร์ฟไว้ห้าคน <chuckles> ทำไมจะเข้าไม่ได้
เดี๋ยวเขาเขาเปิดก่อนเขาเปิดกันมาเอาละพี่ซีดเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อ่าก็
bro
โอเค
สวัสดีครับทุกท่าน
อ่า
มาละทำไมทำไมจอเกมไม่ขึ้นไปนึงในไรขึ้นไหมในไรขึ้นไหม
อืมมีหิ่งห้อย
เออ กำแพงอ้อย
bro แป๊บนึงนะเดี๋ยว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 
ๆ <laughs> มีคนจมน้ำตายแล้วตอนเนี้ย
<laughs> drown
<laughs>
โอ้ยเว้ย I'm still okay eh?
Nothing. Not
แป๊บนะ
nothing. I did nothing, mate. Chill, bro. Chill, bruv. It's okay, bruv. I did
อ๋อ เห็น แล้ว
I did done nothing.
เห็น บุ้ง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  <chuckles>
<laughs>
ผมโอเคผมไม่ได้ทำอะไร
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
Why are you laughing for?
เออเนี่ย
Kush
แหม่
ฮะ
แหม่ ภูมิใจมาก ฮู้
The house
โคตร simple simple house มากอันนี้
Simple
เฮ้ยอ๋อกดตัว Q เพื่อโยนของเหรอ
simple จัด Yes กดตัว Q เพื่อโยนของ นี่
เอ่อจริงจริงๆนะคุณเลเอลถ้ามันไม่ชินก็สามารถไปเปลี่ยนคีย์ได้นะจริง
เฮ้ย มึงทำท่าน้ำเลยเหรอ <chuckles>
ไปวันพีซไหมไปหาวันพีซอยู่
โอ้ย เฮ้ย วันพีซ เราอาจจะได้ไป
กูต้องการ
เราอาจจะได้ไปก็ได้นะเว้ยแต่เราจะต้องลงเหมืองก่อน
เจอหมุน
ไอ้เหี้ย part ที่แล้วเรายังไม่ลงเหมืองเลยนะเว้ย
จนจนแร่จนแร่จนปัญญาตอนนี้
ทำอะไร
เราต้องไปหาแร่ก่อน แล้วก่อนเราค่อยลง Nether อะ เอาจริงๆ
เอ้ย
ไปหาเพชรได้ด้วย เราจะได้ลง Nether ด้วย
คุณลีนี่ครับครับคบเพลิงเลยครับคบเพลิงเลยเรามีฐานเยอะมาก
ๆอืมคุณเลเอล โอ้ครับผมขอบคุณครับคือเสร็จแค่นี้พอ
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอกูไม่มีสัก
Everything goodbye
ไม่อยาก
goodbye goodbye
ไปเหมือนไม่อยากเอาของไปเยอะเออของ
ไลฟ์ผมมันหยุดไลฟ์แล้วเหรอเรื่องอะไรทำไมมันผมดูต่อไม่ได้
อืม ไม่ Bro นายขอดูหน่อยสิ Let me see it
<laughs>
นี่ก็ยังไลฟ์ได้ปกติไม่ใช่เหรอ
แสดงว่าเน็ตโทรศัพท์ผมกากเกินอืม
อย่างเงี้ยคือโอ้โห ปกติ
ติดกดตัว F
ไอ้มึง เอ่อ ว่ามึงคิดไงกับปกคลิปว่าที่ใน YouTube อะ หรือว่าปกคลิปว่าคิดว่าไง
ไหนมาดูดิดูดิ
ใน ในไลฟ์อะ
Let me see Let me see
เอ้ยคุณลี save จุดเกิดด้วยนะ
เอ่อเท่าที่ผมพอจะรู้นะคุณคือการไป save จุดเกิดการจะ save เตียงบ้านคนอื่นอ่ะมันจะทำให้อันนี้เว้ยผมมันจะทำให้เจ้าของเตียงจริงๆอ่ะจะต้องไปเกิดที่ <laughs> เวลาตายแล้วจะต้องกลับไปเกิดที่จุดเกิดใหม่
ไม่ใช่ใช่เหรอ
ผมว่าใช่ผมว่าใช่เพราะว่า
อืม
เหมือนผมจะจำได้อยู่ผมเคยลองอยู่
ว่าว่า
ไหนยอด
ว่า
ไหนส่งที่ไหน
ไลฟ์ ไลฟ์สดไง ใน YouTube อะ
นี่
ไลฟ์สดไม่เห็นขึ้นเลย
ในไลฟ์ เออ มันจะขึ้นเป็นในนั่นไง Minecraft อี พี สอง อะ
ไหนวะ
กำลังหาอยู่หาไม่เจอ
ในช่องกูไง เดี๋ยวกูต้องแชร์เองนะ
มาถ้าถ้าถามดูติดตามช่องมึงแล้วเว้ยแต่ว่าไอ้กูไปหาในการติดตามมันไม่ขึ้นไว้กูยังชอบเลยไอ้เหี้ย
ไม่งั้นก็กูต้องเอาไปไว้ไหนวะ นี่ก็ได้นี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูแล้วต้องหาช่องมึงส่วนตัวเลยอะ
นี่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  นี่
ถึงจะเจอมั่ง
มาไหน
นี่ไอ้สัสส่งแล้ว
วากิไหมขึ้นมา
ใจเย็น
เดี๋ยวก็กลายเป็นวากาเมะ
รู้รู้สึก
<chuckles>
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 อ่า
นี่ไงที่กูส่งส่งไปในใน
นี่
เนี่ย
มาทำเตียงได้
ในแชทอ่ะเออ
<chuckles> เอา เอาพกหลังเขามาทำเลย
เออพวกเรามาทำเลยเหี้ยไม่กูลอกเลย <chuckles> กูลอกเลย
ลอกเลย แล้ว
ลอกยังไงให้ดีกว่าต้นฉบับไอ้เหี้ย
ว่างไงตัดต่อ
<chuckles> ลอกยังไงให้ดีกว่าต้นฉบับเหรอ
ถ้าว่างวันนี้อยาก จะต่อหัวคนแปลกแม่งเนี่ยแหละ
ไม่มึงมึงต้องดูดีๆไว้ว่ากูกูซ่อนอยู่
เดี๋ยว
กูซ่อนอยู่ดู
เฮ้ย เฮ้ย หน้า ไอ้เหี้ย <chuckles>
เอ้า
signature เลยเว้ย
ไอ้เหี้ยอือ
เอ้า
signature มาก
อืม
เอ้าแล้วผมสลับ
ใครเจอคือดีครับ
ผมสลับมือเอ้า
ตกใจนิดหน่อยถึงปานกลาง
แล้วผมจะ
กด
เออเราดาบผมไปอยู่มือซ้ายออกกด
กด F ครับกด F
F เหรออ๋อ
ใช่ไหม
นี่มันเฮ้ยได้เวลาแล้วนี่
อย่าฝ่าเดี๋ยวเปิดหนึ่งเฮ็ดกับข้าวก่อน
เออ
เดี๋ยวจะเปิดแล้วเปิดเลย
เราจะไปทำเราจะไปทำเราจะไปทำอะไรกันนะ
จะลงเหมือง
ลง
เดี๋ยวมึงยังไม่ปลดอะไรเลยยังไม่ปลดอะไรเลย
ขุดแร่
ไปงั้น
เฮ้ย เร็วดิ เร็วดิ
งั้นเราก็ไปลงเมืองโอ้ยใครมาหืย
นี่ต้องสลับมันมันเฮ้ย
มันเนี่ย
เดี๋ยวไปสำรวจก่อนแล้วกันแถวนี้มีเหมืองเปล่า
มันเฮยเลยอะ
มาเดี๋ยวกดกดเปิดกัน
โอ้
เอาละปิ้งไม่ใช่
มีคนฮอต
อืม กล้ามมอนสเตอร์
bro เนี่ยโอเคเปิดละ
มามา
แบบเปิดแล้วจะดังไหม
เฮ้ยเจอเหมืองแล้ว อ้าว ไม่ใช่เหมืองนี่หว่า
เออยังไม่ใช่เหรอ
ขออนุญาตเงียบแป๊บนึง
อือฮึนี่ณณ
เข้มเลย
ณณเวลานี้นี่แหละกูเปิดไลน์แล้ว <chuckles> ฟึบโหไม่มี
อ่ะแล้วขอยืมเลย
โอ้เนี่ยเหมือง เจอเหมืองแล้ว
ไม่มี shader แล้วภาพเป็นขี้เลยโอ้ยไม่เป็นไร
<chuckles> เบอ
ไว้ค่อยคราวหน้าค่อยไปเปลี่ยนเวอร์ชันเล่น
ก็ได้เดี๋ยวค่อยค่อยลดค่อยลดขนาดไซส์เวอร์ชันมา
ลงมา หนึ่ง เวอร์ชันไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ไม่เป็นไรหรอกเราแค่หาเวอร์ชันที่ดีสำหรับตัวเรา ดีต่อใจไม่มี shader <chuckles> เหมือนขาดเธอ
โอ้ Yo What the fuck
เวล
โอเคนะ
แป๊บหนึ่งยืมบ้านแอลหน่อย
อืมยืมบ้าน <chuckles> ยืม
เปิดประตูหลายประตูดีจริงๆเลย
<chuckles> อืมอ่ะผมยืมบ้านแอล save เตียงแป๊บหนึ่งแล้วก็
เฮ้ยขึ้นขึ้นมาเลยเออขึ้นมาใน feed YouTube เลย Minecraft อี พี สองไปในเธอกันได้แล้ว
อือ ไป
bro อันนี้ก็คือ
ไปลงเหมืองดีกว่า
Minecraft เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ
Mine แปลว่าเหมือง Craft แปลว่าสร้าง สร้างเหมืองเหรอ เดี๋ยว Mine แปลว่าอะไรนะ
มันแปลได้หลายบริบทว่ะ <chuckles>
มายแปลว่าฉันใช่ไหม
มันมันเออมันแปลได้ทั้งคำว่า
ครับครับ ครับฉัน
เอ่อ มันแปลได้ทั้งเหมืองกับคำว่าแพ็คของฉันอะประมาณนั้นอะ
เฮ้ยเดี๋ยว มายแปลว่าของเปล่าวะอืม Cave ดิ Cave Cave คือถ้ำเออ Cave คือถ้ำ
แต่ไมน์คือเมืองนะ
ไม้ก็ของมึง
ใช่ <chuckles> คือคือมันแปลได้หลายบริบทอะเอาง่าย
Then Then we mine and อะไรวะ
จะไม่คิดว่ามันแบบ
First we mine and then we craft Let Minecraft.
มันแบบการสร้างการคาบของฉันไว้
ๆอ๋อ
ครับเหมือง <chuckles>
เฮ้ย
ไม่สบายเมื่อกี้อะไรเกิดเกิดอะไรขึ้น
โอเค
อืม
มา ก็อันนี้เปิดไลน์แล้วเปิดไลน์หรือยังวะอ่าเปิดไลน์แล้วเปิดไลน์แล้วเปิดไลน์แล้วเว้ย
เฮ้ยมันดีว่ะ
เสียงเสียงอะไรวะโอ้ย
มา มาแล้ว วันนี้ วันนี้พวกเราจะทำอะไรนะก็ยินดีต้อนรับดูทุกคนด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผม วันนี้มีคนเพิ่มมาอีกหนึ่งคน ใช่ไหม
ใช่ใช่แล้
Es freut mein Freund.
วมัน ได้เวลาแล้วเพื่อนเอ๋ยเขาบอกงี้ <chuckles>
<chuckles>
สวัสดีครับ
วันนี้ก็โอเคมาลืมเปิดรายการอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเหมือนเมื่อวานนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมเช่นเคยวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Minecraft อี พี สองแล้วนะครับวันนี้ก็ตามบริบทเดิมนะครับวันนี้จะเราเราจะมาต่อเติมกับไอ้สิ่งเมื่อวานนะครับเมื่อวานเนี่ยมันทั้งมันค่อนข้างที่จะเละไปหน่อยวันนี้เราจะดูให้มันมีอารยธรรมมากขึ้นเราจะทำให้เราทำให้โลกรู้เลยว่าเรามันพัฒนาได้ไกลแค่ไหนเราต้องอย่างแรกสุดเลยนะเราต้องไปหาเหมืองก่อนเราค่อยลง Nether โอเคนะวันเนี้ย
เหมืองก็มีคนพูดเปิดให้แล้วก็ตามนั้นนะครับคุณผู้ชมก็ เอาไง เราไม่รีรอเราเปิดเขาลงเหมืองเลยไหมมีเหมืองอยู่หลังบ้านเนี่ย
เหมืองเราเราเราเตรียมของก่อนเตรียมของเตรียมของเตรียมของเราจะไปลงเหมืองกันเตรียมเตรียมข้าวเตรียมข้าว
มีข้าวไหมอ่ะ
เดี๋ยวจุก <chuckles> เดี๋ยวจุกจุกบ้านตัวเอง <chuckles>
<chuckles>
ตัวเยอะดี
มีข้าวไหมเฮ้ยเก็บสวยเก็บสวยมีข้าวไหมบ้านหลังนี้
ข้าวหมดแล้ว
โอ้
นี่เนี่ยข้าวเย็นมือ
นี่แอบเล่นไหมเนี่ยทำไมมีบ้านเนี่ยโอ้โหเขามีบ้านกันหมดเลยเราไม่มีเนี่ย
ก็นี่ไงก็แอบไปตัดไม้เนี่ยเห็นโล่งๆเนี่ยแอบไปตัดไม้มาเนี่ย
จบแล้ว ใช่เหรอตอนแรกบ้านอยู่จากทางน้ำไม่ใช่เหรอ
เห็นโล่งๆเนี่ย เออเอาออกแล้ว <chuckles> ขี้เกียจ
มันมันมันบอกไม่ชอบ
แล้วก็
ขี้เกียจไม่ชอบอ่ะ
วันนี้เป้าหมายเราคือจะเข้า Nether ให้ได้นะแล้วหวังจะจะไม่ตายนะ
ไม่ไปวันพีซ ไปหา Ender Guardian
อืม
โดซับนิกโอ้ยอย่าเพิ่งไปคิดเลย
Ender Guardian โอ้ย Ender Guardian เลย
เอ็นเดอร์โซครับอืม
ไปลงหาตรงน้ำ
ฝากแชร์คลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับฝากแชร์ไลฟ์สดด้วยเออ
ไปลงเหมืองก่อนรีบไปลงทำไม
นี่ไง เรารีบเข้าเมืองรีบอะไรเลยแล้วกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลาจะได้เข้า Nether ไวๆ
<sighs> ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ <chuckles> เรื่อยๆเรื่อย
อ่า
อ้าว
ๆอ้าว
อ้าวหลุดเลย
นั่นแหละ
<unintelligible>
โว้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 เฮ้ยเดี๋ยวเซิร์ฟเซิร์ฟ
กลับมาละ
Little accident eh?
อุ้ยวันนี้เซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์เน่าเว้ย
เซิร์ฟเวอร์เน่าเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
The server is kaput.
กับ
<chuckles>
<laughs> The server is kaput.
bro
<chuckles> มัน kaputt จริงๆนะนี่
อืม
เอามา
<laughs> The server is kaput.
เออโห
ทำอะไรดีตอนนึงนะ
ไงดี
Is kaputt.
เรา
<chuckles>
The server is kaput.
อย่าให้อุป
อืม
อย่าให้เซิร์ฟเวอร์นี้มาเป็นอุปสรรคของเรา เราต้องลงมือให้ได้
เดี๋ยวมา
โอเคชื่อเปิดเป็น
มันไปดีปล้นบ้านคนอื่นขอผ่านหน่อยดิ
ข้อความรวมนะครับ
คนบ้าอะไรวะ
ถ่านเยอะดียิ้มสักแป๊บนึงยิ้มสักสิบเอ็ดก้อน
สิบเอ็ดก่อน
มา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 ของจริงละหมูเด้งละก็ตามที่บอกไว้ต้นคลิปไม่ใช่ต้นคลิปดิต้นไลฟ์
ฟืบเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟยังแหลกๆอยู่ป่ะน่าจะแหลกๆอยู่ดูทรงนี้
เซิร์ฟดูดูกดกดแท็บดูดิแต่ละคนนะ
<chuckles>
โอ้ไอ้เหี้ย
เน็ตแต่ละคนคือแบบเหนื่อยอ่ะได้เห็นแล้วเหนื่อยเลยอ่ะ
โอ้ อืมเหนื่อยตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยเว้ย
เออ
โอ้ย
เจ้าของเซิร์ฟอยู่มีสามขีดอ่ะเห็นแล้วเหนื่อยเลย
<chuckles>
เฮ้ยเจอเจอถ้ำแล้วอะทุกคนลองไอเดียลงเลยมั้ยเจอถ้ำแล้วอยู่หน้าบ้านเองอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็
ไหนไหนตรงไหนอะ
หวังว่า
อืม
ฮะ
เดินตรงมาแล้วก็เจอแล้วอะไอ้ก็ไม่เห็นเลยเห็นชื่อไอ้ลีปะไอ้ยออยู่ลีอยู่ตรงเนี้ยตรงมานิดนึงเจอรูว่ามันใหญ่
ไม่เห็น
ไปไปไป
บิ๊กโฮ
เดี๋ยวเก็บก่อนโอเค
อยู่ตรงหลังบ้าน
เนี่ยบิ๊กโฮดูดิ
เมื่อไหร่จะให้มีสมัคร member โอ้ยังไม่มีหรอกครับ
เนี่ยรอยรอยแยกของโลกนะดูดิดูดิรอยแยกของโลก
ไหนวะไอ้เหี้ยบอกเจอรอยเหี้ยของโลก
ดูดิ
ไหนวะไหนวะโอ้ย
รอยแยก ยอดยอดมีเหล็กด้วยนั่นอะไรวะนั่นเหล็กวะไม่ใช่เอ้ยนั่นเหล็กนี่
ไอ้ ไม่มันทองแดง
ไม่ใช่เหล็กไอ้เหี้ยโดนหลอก
ทำไมเซิร์ฟมัน
ทองแดง ทองแดง
ทำไมผมดึงเลยวะ
ไอ้ไอ้สัตว์ทองแดง
ไม่ใช่นี่เองเหรอขี้โม่รอยแยกของโลกมีแค่นี้
โอ้ย
ยอดไปขึ้นไม่มีหรอก
เออ
โอ้ยขึ้น <chuckles>
เฮ้ยเดี๋ยวนี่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 มีมีรูอยู่
คือ
รู
เออ
รูนึง
อันตรายอยู่
ผมเน็ตนิดเดียวอะ
มีรูอันตรายอยู่เดี๋ยวสร้างทรงขึ้นก่อน
มันทำไมเน็ตผมมันดึงอะไรขนาดนี้วะ
ยอดลงมาดิ มาขนาดนั้นเชียวไปดูดิ
ไปดูดิโอ้โหมีแต่อะไรวะเนี่ย
ผมกดแท็บผมกดแท็บทีเน็ตคุณปิงเดียว
อันตรายไหม
แป๊บนึงแป๊บนึง
อะ <chuckles>
โอ้เน็ตแม่ง
เฮ้ยสภาพแต่ละคนเนี่ยคือแบบ
ไลฟ์ชัดไหมทุกคนไมค์ชัดไหมไมค์ชัดไหม
เฮ้ย เฮ้ยบาดาลบาดาลรั่ว
เออ
อ้าว แล้วกูจะขึ้นยังไงอะ
เออยอดยอดเซิร์ฟเซิร์ฟยอดยอดเซิร์ฟโหดเซิร์ฟเหนียวเซิร์ฟเหี่ยว
เซิร์ฟ เซิร์ฟเหี่ยว
เมื่อวานนี้มันเป็นแบบนี้ไหม
เป็นรูไหมรูนี้ไม่ค่อยดีอ่ะ
ก็วันนี้มีสมาชิกเพิ่มมาอีกคนนึงนะ คุณวากิเมะเนาะ ก็เซิร์ฟเรามีห้าคนแต่ไลฟ์คนไลฟ์สดมีสามคนใช่ไหมที่ไลฟ์อยู่
ให้ผมเดินได้แล้ว
และ และส่วนมี สาม คน เหมือนเดิม
ก็มีผมเหมือนเดิมเลยมีผมคุณเกาย่อแล้วก็คุณ STYLO ครับ ใครที่อยากติดตามช่องอื่นก็
ไป ไปไปไป
ใต้ description เลยครับ ฝากแชร์ไลฟ์แชร์อะไรด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม
ใครอยาก
ก็วันนี้
เป็น The Watcher เฉยๆก็
เราจะลง
บทนี้ใช้ไม่ได้
กด
Nether
ออก
ไลค์ผมนะ
กันนะครับ แต่
อ๋ออ๋อเน็ตเน็ตเอากักกัก
นั่นแหละเรา
<chuckles>
กัก
The Watcher
ต้องตามหาทรัพยากร
ทำอะไรไม่ได้นอกจาก
ที่เรายังไม่มี
กูดาดู
นอกจากดูอยู่เฉยๆอะ
ซึ่ง
สอนผมเล่นได้นะ
โอ้ย
แต่ภาพนี้สอนในตัวเองก่อนโอ้โหโอ้โห
โอ้โฮ โอ้โฮ พุ่งไปเลย
ว้าวอะคุณ
Enderman
วาร์ปได้ด้วย
มันได้ยินว้าวเลยอะ
Enderman
เล่นไปสอนหน่อยครับสอนหน่อย
Enderman ถ้าแบบว่าเอา อา ถ้าแบบเอาแบบกูอย่างแย่สุดเลยไหม คือกูต้องปิดแล้วเปิดเซิร์ฟใหม่ มันรออีกสักประมาณ สิบห้าถึงสิบหก นาทีอะ